หอดจอดถึงครับมาหอดจอดถึง บ้านบางม่วง ตำบล มหาไชย อำเภอป่าปาก ป่าปากจังหวัดนครพนมเด้อ เมื่อนี้ จุดเดียวสองชุดครับชุดชุดแม่ทอง เพราะเพราะเอาตัวนั้นลงมานำก่อนผูกไว้นี่ละบ่มันบ่หนีไปใส่หรอกมันถือกันอยู่ แม่ท้องแปดเดือนครับตัวนี้แล้วก็แม่ลูกครับ ลงจุดเดียวเลย ผู้สั่งเพิ่นอยู่ผุนเน่พี่น้อง เพิ่นอยู่ไสก็พอ เกาหลีผุนเน่เพิ่นสั่งสั่งโดยตรงเลย <laughs> อยู่เมืองนอกก็สามารถสั่งได้ครับพี่น้อง อยู่ประเทศเกาหลี สั่งงัวก็บ่าวตึงมาลงบ้านมื้อนี้ครับ มาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ครับ ชุดสามโตไปเลย มามาลงมาอีละตัวนี้เป็นชุดแม่ลูกครับลูกเพศเมีย คอยลงคอยลงคอยลง ฮู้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  อ่าลงมาลงมาคอยคอยคอยโอ้สไลเดอร์ลงมาเลยครับพี่น้องครับ พุ่นไปเข้าข้อเขาลักได้ป่ะนี่ ฮู้หมด ไป เข้าคอกหรือผูกโซ่ก่อนก็ได้ <laughs> กินยาเล่มยาก่อน นี่ อันนี้แม่ลูกครับแม่ลูก ลูกประมาณสามเดือนจะน้อยแม่ก็สมเนี่ยนี่ ขึ้นไว้งัวรุ่นนี่ จะน้อยแม่ก็สมครับ ผู้สั่งอยู่ประเทศเกาหลีเพิ่นเด้อพี่น้อง สั่งตรงมาเลย นครพนม แม่สวัสดีครับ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  อยู่อยู่ในคอกเพิ่นก็มีอีกเด้ชาโลเล่หรืออีหยังบ่นี่เดี๋ยวสิพาไปชม บรรยากาศครับ ทางจังหวัดนครพนมครับ บ้านวังม่วง ตำบล มหาไชย อำเภอ ป่าปาก จังหวัด นครพนมเด้อพี่น้อง ตรงมองเดียวสองชุดเลย อันนี้เป็นเชลโลเล่เพิ่นครับปาดแม่หมึกใหญ่หนึ่ง เพิ่นนะ ชาโลเล่หัวหลุน แม่ลูกตัวนี้ โอ้ ลูกมันหนาดีแท้ ชาโลเล่ครับชาโลเล่ ข้อนี้ชาโลเล่ครับ เพิ่นนะ อุ้ยแม่หมึกใหญ่หนึ่ง นี่สาวน้อย อันนี้แม่ สงสัยสีทองครับนี่ครับ ทองทอง มีแต่ใส่ใหญ่ของเพิ่น มีแต่ใส่ใหญ่ ได้ใหญ่แล้วก็อยากเลี้ยงอยากอยากเลี้ยงใส่น้อยลองเบิ่งบัดนี้ครับ เลี้ยงคะกันไป พอดีคอกว่างพอดีคอกว่าง พอดีคอกว่าง นี่ก็คอกว่าง ป้าตะกะแตน เปิดพี่น้องตะกะแตน ส่วนส่วนส่วนทางผมเนี่ยเศร้าเลี้ยงหมดเลยเด้ อันนี้เข้าเจ้ายังเลี้ยงอยู่พุ่นนะ โอ้หลายแห่งครับ หลายแห่งหลายแห่ง โอ้ยหลายอีหลีครับตอนสอนพุ่นนะ โอ้ยแตกสวดๆ ตะกะแตนครับ ตะกะแตนไข่เด้อนี่ตะกะแตนไข่ โอ้ยแตกโคกโคก อ่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวบ่ตึงเดินทางกลับก่อนครับวันนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม